กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็มาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางมาติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายผลค่ะ คุณยายผลนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นเนาะค่ะเนาะงวดว่างหันคุณยายผลเพิ่นก็บ่ได้ฝันค่ะท่านผู้ชมนุชน้อยก็เลยพลาดตัวเลขไป แต่ว่างวดก่อนนี่คุณยายผลเพิ่นให้ตัวเลขมาค่ะท่านผู้ชมก็เข้าตรงๆค่ะท่านผู้ชมรอบนี้คุณยายผลฝันล่ะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ฆ่าผีค่ะท่านผู้ชม ผีมาสิเข้าบ้านเพิ่นเพิ่นได้เอามีดผ่าคอค่ะ ฟันผีค่ะท่านผู้ชม คุณยายผลรอบนี้เพิ่นสิมีแนวทางตัวเลขดีๆเด็ดๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ คุณยายผลเพิ่นนั่งท่าแล้วค่ะท่านผู้ชมก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราก็ไปติดตาม รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายผลพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ คุณยายผลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายผลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยาย สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายผลเนาะค่ะ หลังจากที่งวดว่างหันคุณยายเพิ่นบ่ฝันเนาะค่ะเนาะมาบ่พ้อเพิ่นค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนคุณยายเพิ่นให้ตัวเลขไปก็เข้าค่ะท่านผู้ชม เข้าตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมรอบนี้คุณยายเพิ่นก็ฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดเองก็เดินทางมาหาคุณยายฮอดบ้านเพิ่นนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นมีแนวทางตัวเลขแล้วก็ความฝันเด็ดๆค่ะท่านผู้ชมมาฝากท่านผู้ชมมื้อนี้ คุณยายฝันว่าจั่งใดเว้าสู่ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยฝันเห็นผีมานอนอยู่นี้นอนในเฮือนนี่นอนมันมาอยู่นี่ล่ะ มันว่าจะเข้าไปนะมันเข้าบ่ไป
ค่ะ
ทางนี้ก็เลย แม่ยายก็เลยออกมาอุ้ยมันสิมาสู่กูตัวผีนี่ว่าคิดว่านะใน
อืม
ค่ะ
ในคำเจ้าของคิดว่าในใจ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ย่านสั่นอยู่แต่ว่า หามีดแล้วบาดหามีดก็เลยไปซับ มันตุ่มผ้าห่มอยู่
ค่ะ
ซับใส่ในกลางตู้เลยเพิ่นว่า
อืม
มันก็บ่ยุ่งยะยุ่งยะคือกูเทื่อแล้วบาดซับลงแล้วมันก็มิดไปเลยนะ
ค่ะ
คิดว่าเพิ่น
เพราะว่าคุณยายนั่นเห็นนอนอยู่ เป็นผีล่ะค่ะบ่เห็นหน้าเห็นตา
เออ ตุ่มผ้าห่ม
บ่ให้
ผ้าห่มผ้าห่มกับเพิ่นหลายๆนี่แหละมันห่มลงน่ะ
อืม ค่ะ
เพิ่นห่มลงนั่น
อืม
จะได้จังไปพันเห็นผีเห็นหยังก็เลยว่าอุ้ยเฮ็ดจะได้เออจังหูจักพันเห็นผีตื่นมาปลุกลูกขึ้นแล้วล่ะ
ค่ะ
อุ้ยกูพันเห็นผีจอยเอ้ยว่ากูจะได้จะเป็นจังซี่
คุณยายย้านบ่ค่ะ?
คุณยายก็คิดย้านบ่ได้ก็สู้แล้วบาดนี้ว่า
สู้กันกับผี
ย้าน ย้านก็สู้แล้วหามีดมาซับเลยติล่ะ
มีดหยังคุณยาย
อืม
มีค้อ มีค้อป้ายแหลมๆนี่
มีดขอใหญ่
เออมีค้อใหญ่นี่ล่ะ
อืม ค่ะ ๆ
ก็เลยซับซับบัดมันก็บ่ติ้งกับหัวมันตายหัวมันย้านแล้วมันบ่ลุกว่าซับว่าย้านมันลุกมาสู่นะมันบ่ลุกมาเนาะมันก็สิตายตัวแม่นบ่ล่ะ
อื มค่ะ
ค่ะ
ๆ
บ่ตีงเลยบัดนี้
บ่บ่ยุๆยะๆคือตอนเห็นนั่นน่ะ
มาครั้งแรกนั่นเห็นนั่นสิติงผ้าห่มติงยาบยาบยาบ
เออยุๆยะๆคือเพิ่นสิลุกมาสู่นี่แหละล่ะ
คือสิลุกขึ้นมาสู้
ค่ะ
เออบัดมันก็ตูมของห่มแล้วก็แล่นป้าผ้าคอมาก็ซับเลย
อื เพิ่นย่างมานี่ เพิ่นมานอนอยู่หน้าบ้าน เพิ่นเข้าในบ้านบ่ได้บ่คุณยาย
มันเข้าไปในบ้านไว้นี่ว่ามันในนอกนี่ล่ะนี่
อืม เพิ่นเพิ่น เพิ่นสินอนอยู่
เออ
ทางหน้าบ้านเนาะ
ตุ้มผ้าห่มตุ้มผ้าห่มเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้าไปสู่ตั่วเพิ่นจั่งว่าสิเข้าไปเข้าบ่ได้
ตุ้มผ้าห่มพร้อม อ๋อ ผ้าห่มนี่เพิ่นก็เอาผ้าห่มของป้ามาห่ม
บะ บ่บ่บ่ผ้าห่มเพิ่นล่ะ
ห่มเพิ่นก็ถือมานำ
เพิ่นลายๆลายดอกไม้มันสิมีเขียวๆนำผ้าห่มเพิ่นตุ้มหัวทุ่มตีนเบิด
อ๋อ ค่ะ แปลว่าเพิ่นถือผ้าห่มมานำ เพิ่นก็มา
เออ
นอนอยู่หน้าบ้านของคุณป้าเนาะ
อืม
ผีห่มผ้าห่มมาสิมาขอเข้าเรือนคุณยาย
เออ
แต่ว่าเข้าบ่ได้ คุณยายออกมาพ้อจั่งซี้บ่คะ
แม่น
มาพ้อน่ะมาพ้อตอนนอนบ่
ก็เพิ่นนอนแล้วเพิ่นตุ้มผ้าห่มมาแล้วบ่เห็นหน้า
ค่ะ
แต่ว่ายุยะยุยะยุยะอยู่
อ๋อ
คือจังสิลูกสู่นี่
เออ
ค่ะ ๆ
บาดท่านนี้ก็เลย
บัดนี้
โอ๊ยจะได้ก็เข้มแข็งเด้อไปหาผ้าเคาะมาแล้วบาดนี้มาฮอดก็มาสับว่าแต่เพิ่นสิลุกมาสู่เนาะ
อืม
ค่ะ
สับบาทหนึ่งก็ยังยุยะยุยะอยู่ได
อืม
สับบาทสองมิดสับบาทสามมิดไปเลยบาดนี้
มิดซีรี
อืม
โอ้ ได้สับสามเทื่อเลยบ่คะคุณยาย
อืม
แม่นฮ้วยมันก็แม่ก็สูนคือกันเนาะแม่ก็สิก็ขึ้นใส่ว่าสิบ่ใจแข็งว่าสิบ่ย้านมันหั้นย้านอยู่เดะหักแข็งใส่
ค่ะๆ อืมค่ะ
ค่ะ
บ่อยากให้เข้าเรือนเข้าซานหาลูกหาหลานเนาะคุณยายเนาะ
แม่น ตุกบุกอีนั่นขึ้นเลยแล้วละกูพันเห็นผีได้จอก็จอวันพระบ่ก็เลยเว้าจังซี้
ค่ะ ๆ
ก็วันพระตัวละบ่อื่นมื้อฮื้อนี่มันว่าจังซี้มันว่า
ค่ะๆ
ค่ะ
โอ้ยก็พันเห็นผีดึกว่า
ลุกขึ้นมาแล้วคุณยายก็นอนบ่หลับบ่ค่ะ
โอ้ยนอนบ่หลับแล้วล่ะบุ่มๆวาบๆอยู่กูนอนบ่หลับแล้วจะถามว่าที่ใดเดี๋ยวถามให้หยังเดี๋ยวถามตัวกูนอนบ่หลับมานานแจ้งนานหุ่ง
อืม ย้านเนาะ
เออนอนก็บ่หลับได้บัด
ค่ะ
ตื่นขึ้นมายังย้านอยู่
เออเป็นวูบวาบๆอยู่นำต้นโตนี่ล่ะมันบ่เป็นตาอยู่นั่นนะจักมันเป็นจั่งใด
อืม ค่ะ ๆ
ก็เลยว่าเป็นจั่งใดจั่งนอนบ่หลับมื้อนี้ว่ากินยานอนหลับก็บ่หลับ
อ๋อ
สะอันหลังจากฝันเห็นผีนี่บ่
กินแล้วแต่หัวค่ำพู้นสมมันสิลุกคุเทื่อมันสินอนแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮอดแจ้งฮอดตีสี่ตีห้ารู้เมื่อนี่บ่รู้เมื่อสามเทื่อมาเหี่ยวสามเทื่อสี่เทื่อนี่ก็ยังบ่ทันอันหลับใดคันบ่สี่ห้าทุ่มพู้นใดแม่นอนซุมื้อ
อืม ตาก็แข็งเกเรอยู่
ค่ะ
ตาแข็งจะได้พลิกไป
บ่ยาย
บ้านนี้พ่อเผลอเสือบลงไปก็เลยฝันเห็น้ผีซ้ำ
ไสก็อี โอ โอ้พลิกไปไสก็บ่หลับพลิกไปไสพอเสือไปปากก็พันเห็นผีเลยบัด
อ๋อ
ก็จังว่าปลุกลูกอุ้ยกูพันเห็นผีใกล้สิฮอดวันพระบ่ว่าเว้ากับลูก
บ้านนี้บ่ได้คุยกันบอกกับผีหนีเด้อ
ค่ะ
บ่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 
หนีเด้อก็บ่ได้ว่า
บ่บ่ได้เว้ากับผีเลย
ค่ะ อืม
ก็ฮู้
เห็น
ก็รู้จักว่าได้ฆ่าผีอยู่
ก็ฮู้คักในใจในความฝันว่าเป็นผีเนาะ
ค่ะ
เออ ก็เป็นผีแหละเนาะเป็นผีตั่วจั่งซั้นจะว่าย้าน
จนฆ่าจนตายเนาะคุณยายเนาะ
อืมจนสิมาสู้กันเออถือมีดขอมาใส่เลย
อืม ค่ะ ๆ
ถือ
แต่ว่า แต่ว่าผีนั่นก็บ่ทันได้ลุกขึ้นสู้คุณยายเนาะ
บ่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 
เพราะว่าคุณยายเอามีดสับก่อน
เออบ่ได้สู้กัน
เอามีดฟันเนาะ
ย้านเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ย้านแรงบัดนี้อุ๊ย หามีดแล้ว
ฟันคอเลยบ่คุณยาย
บ่ได้พันคอยังว่าซับแต่ตู้มันนอนคุดคือก็นอนเอาผ้าห่มตุ่ม
อ๋อ
จักทั้งไหลทั้งข้อเลยซัดลงเลยแม่นบ่ค่ะ
คือคนนอน เออบ่ฮู้ตัวนี้ยอมบ่เอาซื่อๆสิล่ะบ่ฮู้เลย
ซัดเลย
เพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิติงยุยะยุยะอยู่ในผ้าห่มนี่เนาะ
อืม เออ
อืม
บ่ฮู้ว่าผี
แต่ว่านอนยาวเลยแม่นบ่
มันคุดๆคือจะมันคุดๆมันตุ่มผ้าห่มเนาะคือจะเพิ่นนอน ตุ่มผ้าห่มคือจะเพิ่นอยู่จังซี่
อ๋อ คือจั่งเพิ่นต้มขะลออยู่
นอนขดเนาะคุณยายเนาะ
เออ
ค่ะ
นอน
นอนขดอยู่ในผ้าห่มคือจั่งคนหนาวนี่ล่ะเนาะ
อ้าว
เออ คือคนหนาวนี่ล่ะ
ค่ะแต่ว่านอนอยู่
อืม
คิดว่าบ่
หน้าบ้าน
ว่าจะสิในใจนั่นจะสิสู้เขาได้หรือไปแต่ว่าเอามีดมาซับเลยล่ะ คิดว่า
อืม ค่ะ
แข็งไปเลยใจแข็งไปเลยยอมใจเจ้าของแม่นบ่ค่ะ
ยอมใจเจ้าของสู้ยังว่า
สู้เด้อสู้เด้อคิดในใจแม่นบ่
เออ
ย้านแฮง
เออย้านแห้งสู้แล้วล่ะ
คิดว่ามึงต้องสู้เขาคิดว่าจั่งซี้บ่
บ่คิดว่าสิได้ก็สิสู้ล่ะ
แข็งไว้
คุณ คุณยายนี่ได้ท่อง ท่องนะโมบ่ค่ะ อือ
ท้องอยู่
ท่องคาถา
บ่ตอนตอนเห็นนั่นก็เว้าอยู่ว่าหายใจเข้าพูดหายใจออกโทหายใจเข้าพูดหายใจออกโททั้งซับทั้งจมมนต์นะ
อืม
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อ
นี่นี่นี่จังซี่ได้นี่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
บ่ลงก็เทื่ออันหายใจเข้าพูดหายใจออกโทซับ
ซับเลย
อ๋อ
เห็นบ่มันจังบ่ขึ้นมาสู่เนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ๆ
ยองใหญ่เลย
เออ
ผีก็จักผีผู้หญิงหรือผู้ชายก็บ่รู้เนาะ
นี่ล่ะมันบ่ฮู้มันบ่เห็นโตมันนะ
อืม
ค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใน
มันตุ่มผ้าห่ม
ค่ะ
ผ้าห่ม
แต่ว่าสิเข้าไปเด้อมันเข้าไปบ่ได้
ค่ะ บัดนี้ถ้าให้คุณยายตีตัวเลขจากความฝัน คุณยายสิตีตัวใดคะ
แม่ซื้อแม่ก็สิซื้อลอตเตอรี่แหล้ว029 024นี่ล่ะ
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตัวผีเนาะ
บัดนี้ ค่ะ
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 สิซื้อลอตเตอรี่เด้อ
บัด ค่ะ คุณยายก็สิซื้อเสี่ยงไว้อยู่เนาะ
ซื้อเสี่ยงนั่นแหล้วจักใบ
ค่ะบ้านเลขที่คุณยายบ้านเลขที่เท่าใด
187
ค่ะ ๆ
หนึ่งแปดเจ็ด
เพราะว่ามาได้มาอยู่หน้าบ้านเนาะผีว่า
เพราะว่าเพิ่น
เนี่ย
เพิ่นได้นอนอยู่หน้าบ้าน เพิ่นเข้าไปในเรือนบ่ได้นั่นนะ เพิ่นน่ะอยู่แต่หน้าบ้าน
ค่ะ
เออ
ค่ะ เพราะว่าทางในเพิ่นสิมีของรักสมรักษาเนาะ
สิแม่นไปจักแล้วเนาะเนาะคุณพระคุณเจ้าเนาะ
เพิ่นเข้าบ่ได้ แม่น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำคัญ
บ่
จุดนี้ก็สำคัญได้เข้าบ้านบ่ได้
เข้าบ้านบ่ได้
ค่ะ
แต่ว่าหากอยู่หน้าบ้าน
บ่ เออ
แต่ว่าก็กันอายุของคุณยายแล้วก็บ้านเลขที่นำเนาะ อายุคุณยายเท่าใด
ค่ะ
ฮ้วยคนพศ96ไล่มึงติ
พ.ศ. 96 2
สองสี่เก้าหก
2496
บ่
พ.ศ. เกิดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ส พ.ศ. เกิด
โอ้ย60เพิ่นเว้า70
สองสี่
ค่ะ
เออ
เจ็ด
70 ปีเนาะ
เจ็ดสิบปีบ่คุณยาย
อายุนั่น ฮ้วยก็ไล่เบิ่งติล่ะพศ
เออเจ็ดสิบ
เพราะว่าในความ
พศ
ปี
ฝัน
96
ค่ะ
ในความฝันนั้นได้สู้กันกับผีอยู่ บ่แน่อาจจะเกี่ยวแก่กับอายุคุณยายก็เป็นไปได้
ก็บ่ฮู้แหล้วละพันเห็นผีก็สิไปแปลเป็นเลข
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีเนาะ
บ่บ่มีก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะขอบคุณค่
บ่มี สา
ขอบ
ะ
ธุ
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคกสิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของคุณยายผล คุณยายผลเพิ่นตีตัวเลขจากความฝันเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เอาผ้าขอค่ะ มีดพร้าเนาะค่ะเนาะฟันผีค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเลยตีแนวทางตัวเลขให้029 024พศเกิดของคุณยายก็2496 บ้านเลขที่ 187 อายุ 71 ปีก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายผลงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 คลิปนี้นุ่นน้อยนำโชคก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟัง แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันจนจบคลิป นุ่นน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ